ก้อยสาวอิสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้า มื้อนี้ก้อยมีเมนูแซ่บๆ เมนูตามฤดูกาลมาสู่พี่สู่น้องเฮากินนะจ๊ะ วันนี้ก้อยจะทำอะไร แกงเห็ดยูคา อันนี้เห็ดยูคาของแท้นะจ๊ะ บ่แม่นเห็ดขมเนาะ อันนี้เห็ดยูคาที่เกิดในป่ายูคาจ้ะนี่ ล้างทำความสะอาดไปแล้วเนาะ ดอก อันนี้ก้อยแกงแต่ดอกบานๆ มันจ้ะ มันจะมีดอกตูมเป็นคล้ายๆ เห็ดฟางนะจ๊ะ ก้อยค้างน้ำซื่อๆ ไว้แล้วเนาะ ใส่ลงไป ใส่น้ำนิดเดียวนะจ๊ะ แกงแบบลาวๆ เท่านั้นแหละเนาะ เสร็จแล้วก็จะใส่พริก มักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายตามชอบนะจ๊ะ สูตรก้อยง่ายๆ เหมือนเดิม บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งโดนแล้วเนาะ แล้วน้ำเห็ดเขาก็ออกมาเพราะว่าเฮาล้างเห็ดนะจ๊ะ วันนี้จะเปรี้ยวนิดเดียวจ้ะ ใส่บักขามเปียกลงไป เสร็จแล้วก็ปรุงรสจ้ะ น้ำปลาร้าเหมือนเดิม แกงแบบลาวๆ ขอนัวๆ น้ำปลาแดกจักหน้อยนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายตามคอนเซปต์จ้ะ ก้อยเลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะจ๊ะ บ่ได้ตอบคอมเมนต์ก็อย่าเคียดอย่าขมกันนะจ๊ะ ฝากติดตามให้กำลังใจก้อยไปเรื่อยๆ นะจ๊ะเนาะ เสร็จแล้วก็จะเพิ่มรสดีลงไปนิดนึงจ้ะ ก้อยก็ขายก๋วยเตี๋ยวจ้ะ แล้วบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าว รสดีนี่แล้วแต่ความชอบเลยจ้ะ ว่ากันเนาะ เบิ่งสีน้ำแกง รอเดือด เราก็จะใส่ใบผักอีตู่กัน ใบผักอีตู่ คือผักอีตู่ลาวจ้ะ ใบแมงลักนั่นแหละเนาะ แต่วันนี้ถ้ามันถืกสูตรอีสานแท้ๆ นะจ๊ะ ก็ต้องใส่ใบแมงลัก ใบผักอีตู่ลาวจ้ะ แต่วันนี้ก้อยดัดแปลงเนาะ บอกไว้ก่อนนะจ๊ะ ความชอบ ก้อยมักกินผักอีตู่ไทย ก้อยสิใส่ลงไป ใผมักผักอีตู่ลาวก็ใส่ผักอีตู่ลาวจ้ะ ถ้าถืกสูตรก็ต้องเป็นผักอีตู่ลาวนะจ๊ะ รอเดือด รอสุกนะจ๊ะ เราก็สิซิม เห็นบ่นี่ น้ำเห็ดเขาออกมาเนี่ยจ้ะ เห็ดเขาก็สิคายน้ำเนี่ยออกมามีแต่ ขนาดก้อยใส่น้ำนิดเดียวเองเด้ ก้อยแกงใส่กระทะนะจ๊ะ เพื่อให้พี่น้องได้เห็นชัดๆ นะจ๊ะ สังเกตบ่เวลาก้อยเฮ็ดกับข้าวก้อยจิบ่ใส่น้ำปลา เพราะว่าก้อยหนักพวกเครื่องแล้วเนาะหนักพวกรสดีพวกปลาแดกจ้ะเวลาก้อยแกงอีหยังก็ซ่างเนาะแกงอิสานก้อยจะบ่ใส่น้ำปลา เพราะว่าก้อยหนักปลาแดกนะจ๊ะมันจะเค็มเนาะ ใครมักเผ็ดก็ใส่บักพริกหลายๆนะจ๊ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม พี่เพิ่นไปเก็บนะจ๊ะเพิ่นเลยให้ก้อยแกงไปสู่กินมื้ออื่นอยู่ตลาด ขายของ แล้วก็จะซิมนะจ๊ะ ขาด ปลาแดกใส่ลงไปอีก เพิ่มปลาแดกลงไปจ้ะ ความชอบใครชอบมันนะจ๊ะเนาะ เป็นไง เห็นอยู่ค่ะปีหนึ่งได้กินเทื่อเดียวนะจ๊ะ ไม่ได้กินง่ายๆหรอกเด้อ พอละ แซ่บแล้วนะจ๊ะ นัวแล้ว มาจากที่นี่ ก้อยก็จะใส่ โทษทีจ้ะ ไปชนขากล่องเนาะ ก้อยก็จะใส่ใบผักอีตูลงไป ก้อยเลยบ่ได้พาพี่พาน้องไปเก็บเนาะ เรียบร้อยหอมๆ ปิดแก๊สได้จ้ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยจ้ะ น่ากินบ่แล้วก็จะให้ดูใกล้ๆเนาะ แทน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  นี่ น่ากินบ่แกงเห็ดยูคา ไปแล้วนะจ๊ะก็ขอบคุณเนาะขอบคุณคนที่กดเข้ามาเบิ่งจ้ะขอบคุณสำหรับการกดติดตามจ้ะขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะ จังใดก็ให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนจ้ะร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเนาะช่วงนี้ก็พายุเข้าดูแลสุขภาพนำจ้ะไปแล้วเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า